เบาะแต่ง ทรง Scrambler ตอนเดียว นะครับผม งาน custom ตรงรุ่น yamaha xsr นะครับ เราจะมาดูวิธีใส่กันนะครับผม นี่นะครับ จุดยึด2ตัวเหมือนกันนะครับ แล้วก็เดือยหน้านะครับผมเดี๋ยวจะมาดูวิธีใส่กันนะครับ วิธีใส่ผมก็จะใช้ เดือยล็อกเดิมจากเบาะเดิมนะครับผม ทางร้านจะไม่มีแถมไปให้นะครับแต่ถ้าจะซื้อก็อยู่ที่550 บาทนะครับงาน CNC Laser นะครับผม ตัวนี้เขาจะเก็บไว้กันนะครับเวลาขายเบาะนะครับผม ให้ลูกค้าใช้ตัวเดิมของเบาะลูกค้าได้เลยใส่เข้าไปที่เบาะ custom ตรงรุ่นครับผม ใช้ประแจเบอร์ 10นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีใส่กันนะครับผม นะครับแต่ จะบอกวิธีใส่เดี๋ยวเรามาดูวิธีถอดก่อนนะครับผม อันนี้คือใส่เข้าไปแล้วนะครับ แน่นเปี้ยเพราะว่าจะแน่นกว่าเบาะเดิมแล้วก็เข้ารูปกระทัดรัดมากกว่าเบาะเดิมนะครับเรียกง่ายๆว่า สุดยอดกว่าเบาะเดิมครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีใส่ แต่ก่อนจะดูวิธีใส่ดูวิธีถอดก่อนนะครับผม นะครับดูวิธีถอดนะครับ กดลงไปครับกดลงไปนะครับแล้วไปดูที่กุญแจนะครับผม กดไปปุ๊บดูที่กุญแจ ปลดกุญแจออกครับแต่มือยังค้างอยู่นะครับแต่ปลดศอกออกก่อนนะครับปลดศอกก่อนแล้ว ปุ๊บเอาเบาะขึ้นนะครับผม ทีนี้วิธีใส่เราทำมือแบบนี้ครับ จับตึงอยู่ในระยะนี้นะครับผม เพื่อบีบ เฟรมเข้า ร่องของบล็อกของเบาะโครงเบาะนะครับผมดูนะครับ แล้วก็ดูเดือยนะครับเดือยเสียบเข้าไปที่เดิมใต้ถังนะครับ เราจะเสียบตั้งแต่ขวาไปซ้ายนะครับผม ปั๊บ สังเกตไหมครับผมจะดันจากขวามาซ้ายนะครับปึ๊บดันมาซ้ายนะครับเข้าแล้วร่องหนึ่ง แล้วก็ บีบ ให้เข้ากับเฟรมอีกล็อกหนึ่งครับผม ปึ๊บตอนนี้เข้าเรียบร้อยแล้วครับ นะนั่นเปรียบเลยครับแล้วเรามาดูเดือยให้มันลงรูแล้วค่อยกดดูนะครับ ตอนนี้มันลงรูแล้วเดี๋ยวผมจะกดเป็นครั้งเดียวเลยครับผม1 2 3เรียบร้อยครับเห็นได้ยินเสียงไหมฮะ ทีนี้ก็ไม่มีใครสามารถขโมยแบตได้แล้วครับผม สวยก็เบาะเดิมอีกครับผมนั่งให้ดูครับ โคตรเท่เลยครับผม เดี๋ยวดูรอบๆนะครับ ดูรอบๆนะครับ เอาเรื่องว่ะ